ครับ ก็มาเจอกันอีกวันกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์ คนเหนือพลัดถิ่น รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณี ภาษาเหนือ ภาษาล้านนานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับภาษานะครับ หลายๆ คนก๋ายมาก๋ายไป ก๋ายมาก๋ายไปนะครับ ก๋ายมาแล้วก็แวะมาตั๊กมาตายกั๋นก่อนนะครับ ก๋ายมาก๋ายไป ก๋ายมาก๋ายไป ตาลุงคนนี้ทำอะหยังวะ ทำอะไรอยู่ <laughs> กำลังทำอะไรนะฮะ ครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนา กำว่าก๋ายนะครับ ก๋ายมาก๋ายไปแล้วก็แวะตั๊กแวะตายกั๋นนะครับ กำว่าก๋ายในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่า ผ่านหรือเลยนั่นเอง ผ่านมาแล้ว เลยมาแล้วนะครับ ก็แวะทักทายกันก่อน มากินกาแฟก่อนนะครับ แวะมาทำความรู้จักก่อนว่าตาลุงคนเนี้ยมานั่งพูดเกี่ยวกับอะไรนะฮะ ก็เกี่ยวกับภาษาเหนือภาษาล้านนา เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีของคนเหนือคนล้านนา แล้วแต่เวลาและโอกาสนะครับ ก๋ายมาแล้ว ก๋ายมาก๋ายไปนะครับ แวะทักทายกันนะครับ ครับ หลายๆ วัน หลายๆ ครั้งนะครับ ก็แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับภาษาเหนือภาษาล้านนานะฮะ ก๋ายมาก๋ายไป <laughs> ครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันกำว่าก๋ายนะครับ ก๋ายในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าผ่านหรือเลยนะครับ แม้กระทั่งนะครับ การทำกับข้งกับข้าวนะครับ ก็จะมีสำนวนบอกว่าคนกิ๋นต๋าย คนก๋ายรอดนะครับ ก็คือทำกับข้าวคนกินอาจจะตายก็ได้ <laughs> เพราะกับข้าวนะครับ หรือคน คนก๋ายหรือคนผ่านไปไม่กินน่ะรอด <laughs> นี่เป็นสำนวนนะครับ คนกิ๋นต๋าย คนก๋ายรอดนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นกำว่าก๋ายในภาษาเหนือหรือภาษาล้านนาก็แปลว่าผ่านหรือเลยนั่นแหละนะครับ ไหนๆ ก็ผ่านมาแล้ว ก๋ายมาแล้วนะครับ มาแวะกินกาแฟ แวะทักแวะทายกันก่อนว่าลุงกำลังทำอะไรอยู่นะครับ รายการของลุงก็คือแบ่งปันภาษาเหนือภาษาล้านนานะครับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็แบ่งปันเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนานะครับ วัฒนธรรมประเพณีบ้าง ความเป็นอยู่บ้าง ขึ้นอยู่กับเวลาและโอกาสนะครับ ว่าไปยังไงนะครับ ถ้ากลับบ้านกลับช่องกลับต่างจังหวัดก็จะถ่ายทำวิถีชีวิตบ้างอะไรทำนองอย่างเนี้ย ส่วนใหญ่ก็จะแบ่งปันเรื่องของภาษา เพราะมันง่ายและมันอยู่ในหัวมาตั้งแต่เกิดนะครับ สามารถแบ่งปันได้ทุกวันนะครับ ครับ วันนี้ก็คงต้องมาแบ่งปันเกี่ยวกับภาษาเหนือภาษาล้านนาอีกเช่นเคยนะครับ ทุกท่านอยากฟังคลิปสั้นๆ นะฮะ แบบสรุปๆ ก็ไปฟังคลิปรีลอนุรักษ์ภาษาเหนือภาษาล้านนานะ ตอน สี่โมงครึ่งนะฮะ อยากฟังคลิปที่มันมีรายละเอียดลักษณะอย่างนี้ ก็มาฟังช่องนี้ คนเหนือพลัดถิ่นกับผมลุงโง๊ะประสิทธิ์นะครับ รายการแบ่งปันวิถีชีวิตความเป็นอยู่ วัฒนธรรมประเพณีภาษาเหนือภาษาล้านนานะฮะ ก็จะแบ่งปันช่วงสายๆ นะครับ จะ เก้าโมงครึ่ง ถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไม่เกินเที่ยงประมาณนี้นะครับ ครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดแบ่งปันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะครับ กดติดตามครับ วันนี้ก็คงแบ่งปันประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ